สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 21 ธันวาคม 2565 กันนะครับอันดับแรกเริ่มทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ราคายางพาราของแต่ละพื้นที่นั้นราคาจะไม่เท่ากันนะครับปรับลดหรือบวกเพิ่มขึ้นก็ราว 3-5 บาทนั่นเองครับจะไม่ตรงกับราคากลางที่ตรงนี้นะครับอันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสด DRC ไม่ต่ำกว่า 35% นั่นเองครับวันนี้กิโลกรัมละ 46.00 นะครับสำหรับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาอีกที่ 0.20 นั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 45.06 นะครับวันนี้ปรับลดลงมาเล็กน้อยที่ 0.28 นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 48.36 นะครับวันนี้ราคายังทรงตัวอยู่กับที่นะครับยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 40.20 นะครับปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.15 นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 50% สด 19.92 วันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.10 นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 22.52 วันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.08 นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืน 24.61 นะครับวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.09 นั่นเองครับและยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ราคา 26.36 วันนี้ก็ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.10 นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ก็จะพาไปชมตารางการซื้อและขายยางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับ